นะอย่างคุณศรีสุวรรณเนี่ยนะแกก็บอกจับไปเลยจับให้หมด มีทั้งอาจารย์มีทั้งทนายโดนหลงโดนหลอกอะไรคุณศรีสุวรรณแกโพสต์ นะผมก็รู้จักกับคุณศรีสุวรรณดีแกก็เชียร์รัฐบาล แกก็สายพวกมินเนี่ยนพูดง่ายศรีสุวรรณมินเนี่ยน แกก็บอกไปไงมีทั้งครูบาอาจารย์ทนายโดนแกนนำอะไรม็อบเมิบหลอกอะไรแกโพสต์มาเช้า นะครับก็เป็นความคิดของแกนะ ก็บางคนอาจจะเห็นด้วยกับคุณศรีสุวรรณว่าทนาย โดนหลอกอาจารย์โดนหลอกอะไรต่างๆนะโดนม็อบหลอกอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปก็เป็นความคิดของคุณศรีสุวรรณ ใครชอบก็ติดตามเพจแกนะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องติดตามมาแค่นั้นนะเหมือนกับเพจผมทนายคลายทุกข์ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ชอบก็ตามได้นะผมไม่ว่าอะไร นะครับความเห็นต่างก็คือความสวยงามก็คุณศรีสุวรรณแกก็บอกว่า ทนายก็โดนพวกม็อบหลอก อาจารย์ก็โดนหลอกพี่น้องคิดอย่างไรล่ะความคิดของคุณศรีสุวรรณ ก็เป็นความเห็นของคนคนหนึ่งในประเทศไทยที่มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น นะครับ นะพี่น้องคิดยังไงล่ะว่าพวกทนายความพวกอาจารย์ต่างๆเนี่ยโดนหลอกไหมหรือยังไง นะเราแสดงความคิดเห็นได้ครับเพราะว่าเวทีเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนพูดได้หมด นะเราก็แสดงความเห็นไป บางคนก็มินเนี่ยนบางคนไม่ใช่มินเนี่ยน ก็แล้วแต่มินเนี่ยนก็คือตัวการ์ตูนเสื้อเหลืองนะครับก็ว่ากันไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนายกนะครับ ท่านบอกปรองดองแต่ตำรวจจับทุกวันเลย นะจับไม่พอครับ ไปถึงศาลฝากขังค้านประกันอีก นะฝากถามนายกแบบนี้เรียกปรองดองหรือเปล่า นะ คือพี่น้องประชาชนบางส่วนเขาถามมาว่าปรองดองไหม นะแจ้งข้อหาจับกุมส่งศาล พอขึ้นศาลก็ค้านประกันอีก นะครับค้านประกันด้วยนะ คัดค้านประกันพวกแกนนำทั้งหลายที่โดนจับเนี่ย พนักงานสอบสวนเนี่ย ก็ลูกน้องลุงตู่ทั้งนั้นเนี่ยค้านประกัน อย่างนี้เรียกปรองดองไหม พอค้านประกันปุ๊บ นะกระทำความผิดซ้ำ ออกมาเดี๋ยวจะทำความผิดอีกศาลท่านก็ไม่ให้ประกันเพราะพนักงานสอบสวนค้านประกัน แต่ถ้าเกิดว่าพนักงานสอบสวนลูกน้องลุงตู่ลุงตู่ดูแลตำรวจเขาบอกเฮ้ยอย่าไปค้านประกันเลยตอนนี้เราปรองดอง เราพูดไปแล้ว นายไปทำแบบนั้นเดี๋ยวจะสวนทางกับที่เราพูดหรือเปล่าเดี๋ยวจะไม่มีใครเชื่อเรา ทุกวันนี้คนก็เชื่อเราน้อยอยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่พูดเล่นทุกวันนี้คนก็เชื่อลุงตู่มากอยู่แล้วพลังเงียบ เพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับทั้งหลายนะครับว่าลุงตู่บอกปรองดองแล้วพวกท่านค้านประกันด้วย นะท่านแจ้งข้อหาด้วยพูดเสร็จแจ้งข้อหาจับกุมค้านประกัน นะ แล้วข้อหาแต่ละคนเนี่ยโดนกัน8ข้อหา9ข้อหาเริ่มตั้งแต่พรบรักษาความสะอาดพรบจราจรกฎหมายอาญาโอ้โหพรบคอม แทบจะทุกกฎหมายที่มีอยู่ในประเทศไทยนี่แจ้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่าท่านนายกครับผมขออนุญาตกราบเท้าเลยไหนๆท่านก็บอกว่าปรองดองแล้วเนี่ย นะ ท่านถอยคนละก้าวแล้วท่านจะขอให้ท่านถอยก้าวเดียวนะครับ นะแต่ลูกน้องท่านเนี่ย เดินหน้าไปหลายก้าวนะ ทั้งแจ้งข้อหา ทั้งจับกุม ทั้งค้านประกัน ขอศาล ขออำนาจศาลสั่งยกเลิกการชุมนุมโอ้โหลูกน้องท่านไป4ก้าวท่านถอยก้าวเดียว ฝาก ท่านนายกผมเชื่อนะพลเอกประยุทธ์เป็นคนดี ผมไม่เคยมายุยงมาปลุกปั่น ไม่เคยเชิญใครไปประท้วงที่ราชประสงค์หน้าเรือนจำสถานทูตเยอรมนีอะไรผมไม่เคย นะผมแค่รายงานข่าวว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นเองผมไม่เคยชักชวนไปถ้าผมชักชวนป่านนี้ก็ติดคุกแล้ว แล้วก็ไม่เคยเอาลูกชิ้นไปขายที่ชุมนุมเลย เพราะว่าเขามีพวก CIA อยู่แล้ว นะ เราเห็นโฆษณาของพวกนักเรียนที่ประท้วงก็มีรูป CIA นะมีรูปอนุสาวรีย์ชัยแล้วมีรูปประตูแล้วก็มีรูป CIA รถขายลูกชิ้น นะ CIA เนี่ยรู้ไวเลยทำไปทำมาตอนหลังเนี่ยมีพันเอกคนหนึ่งเนี่ย ปลอมตัวเป็นคนขายลูกชิ้นแต่เป็นไงโดนเด็กจับได้ เสียชื่อหน่วยข่าวกรองหมด แหมนายทหารยศพันเอกนะดูเลยหัวล้านๆผมน้อยๆไปนั่งทอดลูกชิ้น เด็กจำได้คนนี้มันเป็นทหารปลอมตัวมาขายลูกชิ้น นะครับเด็กสมัยนี้มันฉลาด นะครับ นะเด็กฉลาดชาติเจริญ นะครับนะก็ว่ากันไปนะผมไม่ได้ส่งเสริมการชุมนุมประท้วงอะไรต่างๆนะผมส่งเสริมการเรียกร้องประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ นะใครจะมาถอดเทปผมก็ฟังให้ดีนะผมส่งเสริมการเรียกร้องประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญอันไหนอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญทำได้นะผมส่งเสริมหมด แล้วก็ เด็กหรือเยาวชนเนี่ยมันจะฉลาดต่อเมื่อมันกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าอะไร นะถ้าเด็กไทยไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกนะครับ นะ ก็เป็นเด็กที่ไม่ฉลาด ผมเองเป็นครูเป็นวิทยากรฝึกอบรม ไปอบรม นะเด็กใหม่ๆเป็นนักทวงหนี้นะฝ่ายสินเชื่อเนี่ยเจ้าหน้าที่ของธนาคารเนี่ย ผมก็อยากให้แสดงออกเขาอยากให้กล้าพูดถ้าคนเรากล้าพูดมันก็ฉลาด เพราะฉะนั้นเด็กทุกวันนี้มันกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าวิจารณ์นายกกล้าวิจารณ์รัฐบาล กล้าเสนอว่าให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญสิ่งเหล่านี้ผมเห็นด้วยนะ ภายใต้รัฐธรรมนูญนะวงเล็บนะ อย่าหมายเรียกมาให้กูแล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเด็กมันกล้าแสดงออกเป็นเรื่องที่ดีนะนายกก็ต้องฟัง นะครับฝ่ายรัฐบาลบางคนบอก ไปล้างจานให้พ่อแม่ก่อน ไปเรียนหนังสือให้จบก่อนไปทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อน นะไปหาประสบการณ์ก่อนสิ่งเหล่านี้เป็นการพูดที่เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าตกยุค ยุคนี้มันหมดยุคป้ายุคลุงแล้ว ยุคป้ายุคลุงเนี่ยมันสมัยก่อนเนี่ยมันโอ้โหมันหมดยุคแล้วเนี่ยมันยุคของคนรุ่นใหม่ป้ากับลุงก็ต้องฟังเด็กบ้าง ป้ากับลุงยังไม่รู้เลยว่าอาร์ตี้เป็นผู้สื่อข่าว ป้าไปยืนด่าอาร์ตี้ นะด่าอาร์ตี้บอกอาร์ตี้ผู้สื่อข่าวปลอมอาร์ตี้อย่าไปคุยกับมันอาร์ตี้ไม่ใช่ผู้สื่อข่าวทั้งที่อาร์ตี้เป็นไงโอ้โหคนดังเนี่ย คนติดตามตั้ง 2-3 ล้าน แต่คุณป้าไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนมาคุณป้าจะไม่ได้เล่น Facebook ไม่ได้เล่น Twitter ไม่ได้เล่น LINE ไม่ได้เล่น Instagram ไม่ได้เล่น YouTube ไม่ได้เล่น Telegram นะก็เลยไม่รู้ ว่าอาร์ตี้เนี่ยเขาเป็นผู้สื่อข่าวแล้วเป็นผู้สื่อข่าวดังด้วย ป้าก็ไม่รู้จักก็บอกว่าไม่ใช่หรอกผู้สื่อข่าวอะไร ทำไมไม่ใส่เสื้อเหลืองผู้สื่อข่าวไม่ต้องใส่เสื้อเหลืองแล้วครับผู้สื่อข่าวเขาต้องเป็นคนกลางๆนะต้องทำตัวเป็นกลาง นะครับคุณป้าครับ นะครับก็ฝากคุณป้าบางทีคุณป้าแกก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารอ่ะ ใครก็ไป เชิญคุณป้ามาก็ไม่รู้มาร่วมมาอะไรต่างๆคุณป้าก็อาจจะไม่รู้จักพวกคนรุ่นใหม่ นะถ้าเป็นไปได้60-70ตอนนี้ก็เล่นมือถือบ้าง เราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปดูแต่ทีวี บางคนก็ดูอยู่ช่องเดียวช่องเชียร์รัฐบาลก็รู้อย่างเดียวแล้วครับมีข่าวสารอยู่ด้านเดียวที่เชียร์รัฐบาลไปดูช่องที่เขาด่ารัฐบาลบ้าง นะดูช่องเชียร์แล้วก็ดูช่องด่าดูสองช่องแล้วเอามารวมกันสสผู้หญิงคนหนึ่ง นะสสผู้หญิงคนหนึ่งที่เชียร์รัฐบาลประจำไม่อยากไปเอ่ยชื่อเธอ ออกมาบอกว่าอะไรท้า น้องไมค์ท้าเพนกวิน ท้าทนายอานนท์กี่คนก็ได้รวมตัวกัน มาให้หมดเลย นะปารีณาจะไปคนเดียวในรายการ รายการใครอ่ะเดี๋ยวก่อนนะรายการใครวะรายการจอมขวัญ ฝากจอมขวัญไปเชิญแกนนำผู้ประท้วง น้องไมค์เพนกวินอานนท์กี่คนก็ได้รวมตัวกันแล้วมาดีเบตกับ ปารีณาในรายการจอมขวัญ ปารีณาพร้อมค่ะ นะครับอันนี้ก็เป็นข้อความ นะครับ นะระหว่างสสปารีณาก็ ท้าเด็กออกรายการคุณจอมขวัญพี่น้องคิดว่าเป็นไง เป็นการปลองดองหรือเปล่าหรือเป็นการท้าทาย เป็นพฤติกรรมเหมาะสมหรือไม่ เป็นหน้าที่สสไหม นะสสพรรคร่วมรัฐบาลไปชวนแกนนำเด็กๆรวมตัวกันมาดีเบตกันออกทีวีจอมขวัญ นะเจตนาดีหรือเจตนาร้าย หรือเจตนาจะยั่วยุ หรือต้องการอยากดังหรือต้องการพื้นที่สื่อพี่น้องก็ไปคิดเอาเอง อันเนี้ยเราไปดูในทวิตเตอร์เราก็จะเห็นอะไรแปลกๆเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยนะมีสสผู้หญิง นะท้าแกนนำม็อบเด็กๆรวมตัวกันมาดีเบตรายการจอมขวัญตกลง ต้องการปลองดอง หรือต้องการให้เกิดความขัดแย้งหรือต้องการดัง หรือต้องการพื้นที่สื่อ เห็นนะพี่น้องก็คิดเอาเองอ่ะเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยแล้วเนี่ยดูในทวิตเตอร์นะ ในทวิตเตอร์มันมีอะไรแปลกๆว่าสสไปท้าแกนนำม็อบ ออกทีวีรายการจอมขวัญ นะต้องการประนีประนอมอยากดัง หรือท้าทาย หรือเหยียดหยามเด็กหรือต้องการอะไร นะเป็นหน้าที่สสหรือไม่ หรือโหนกระแส นะก็แล้วแต่กันตามสบายแล้วก็เข้าไปดู ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณปารีณานะ เธอก็เป็นสสเธอก็ฝ่ายรัฐบาลเธอก็เชียร์รัฐบาลเธอก็พาพวกคนเสื้อเหลือง ไปชุมนุมที่อะไรจังหวัดของเธอราชบุรีหรือเพชรบุรี นะก็ตามข่าวก็เห็นอยู่แล้วคนมากันแน่นเลย องค์เก้าอี้คนนั่งเต็มเลยนะฮะก็เราก็เนี่ยก็นำเสนอข่าว